สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Neo Channel นะครับ กับผมพี่โจแอดโนนะฮะ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมนะครับใน Splinter Cell Blacklist นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นในโหมดของอะไรนะ เป็นGrim นะครับ เป็นภารกิจของ Grim เป็นภารกิจเสริมนะครับ เราจะมาทำเขาเรียกว่า Perfectionist เลยนะฮะ เราจะมาโซโล่กันไปนะครับ ไม่รอช้า เราจะทำเวลาให้เร็วที่สุดนะครับ เอาไอ้นี้แล้วกัน เปลี่ยนไฟแป๊บหนึ่ง เอาอะไรดีนะ มีเยอะเลือกแยะ เพื่อไม่ให้ซ้ำใครนะครับ เราเอาสีตุดหมึกนะฮะ สีเหลืองตุดหมึกนะครับ <laughs> โอเค อาวุธเราก็ประมาณนี้นะฮะ น่ารักมากเลย ประมาณนี้ ไปเลย จากคลิปที่แล้วนะครับที่ได้ลองเล่นกันไปนะฮะ โอเค จากคลิปที่แล้วนะครับที่เราได้ลองเล่นไปนะฮะในด่านของ Grim เหมือนกัน บิเลเนียหยาดนะครับ
Who did we piss off to get stuck in the cold end?
ผมว่าผมเอาชุดมาผิดว่ะ
Just making things worse.
โอเคตรงนี้นี่ เสียงดังไม่ได้ เสียงดังแล้วเดี๋ยวมันเห็นนะ
What I can't believe is that you bothered to learn all that.
ตู้ เหี้ย
I know who I work for, that's
ปิดไฟด้วยปิดไฟด้วย เพื่อความเอ้ย ไม่ใช่ โอ้ยโอเคต้องช้าๆโอ้โห ไม่งงมองไม่เห็น
Was that door already open?
เออ But that door is open. งงครับ มีงงครับ มึงหรือเปล่า มึงหรือเปล่า มึงเปิดหรือ
In the showroom, Grim.
เปล่า
I'm hacking the router now.
<laughs> เอ้ยใครทัก Facebook มา โอเค
Everything checks out. One down, two to go.
โอเคเหลืออันเดียว ไป โอเคอุ้ยกล้อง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  no no อุ้ยเกือบไปแล้ว โอเค ต้องเดินนี่เดินย่องย่อง
Found the main comms line.
<laughs> ถ้าเดินย่องนี่แบบฮาว่ะ
Data tap is active. Just one more to go.
ลงไป โอ้มีนี่หนึ่งมีนี่หนึ่ง ไปเลยนะครับไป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  นิ่งๆไว้
Sniper 1 here. I'm not seeing anything.
โอเคไป ไปดิไปดิโอ เคย่องอย่างนี้ก็ถือว่า อุ้ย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 ไม่เห็นว่าเห็นว่า ไม่เห็นนะครับไม่เห็นไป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 เร็ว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  เร็วลงไป สไลด์ดาวลงไป โอเค ว้าวมาถึงจุดนี้แล้ว จุดนี้นี่ ยกอุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้ว โอเคขึ้นไปไปเลยไปไปไป
Sniper 1 report, all is quiet.
นะ ตรงนี้นี่ทำใจลำบากว่ะ ไอ้เชี่ยมันจะโอ้ยเกือบ มุมนี้จะดีไหมเนี่ย มุมนี้ไม่น่าดีเลยเว้ย มุมเนี้ยโอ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 ้ย แม่งเฮ้ยไม่ชอบเลยตรงเนี้ย โอเคเดี๋ยวผมหาปึ๊บไปนิดนึงโอเคนิดเดียวนิดนึง ถ้าพลาดนี่ก็จบเลยนะครับไปแล้วเอ้ยรอด รอด รอด
Sniper 1 here. I'm not seeing anything.
รอดโอ้ ย
Tell yourself up.
เฮ้ย โอ เค
The data taps are online and all systems are green. Your next move is to get out of there.
ตรงนี้ นิดนึงโอเค
Quiet or noisy?
ตรงนี้
Keep it quiet and get to the dock for exfiltration.
Roger that, on the move.
มันจะหมุนอะไรนักหนา ไปลูกอุ้ย รอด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 โอ้ เอาไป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  โอเค
Sniper 1 reporting in. Everything's quiet.
ตรงนี้ต้องใจเย็นๆนะครับ ใจร้อนบุ่มบาปนี่ยุ่งเลย โอ้ยโอเค เหลืออันสุดท้ายอ้าวหมดแล้วเยสเซอร์อุ้ย ไม่จะโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟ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 อีกโอ้โห นิสแม่ โหว่าได้มีมองไม่เห็นครับ เฮ้ยหันไปเลยเฮ้ยหันไป นั่นแหละ ไม่มองไม่เห็นกูวะ อุ้ยชิบแม่
Sniper 1 report, all is quiet.
ไอ้เชี่ยนั่นก็มา อย่าเห็นนะอย่าเห็นนะ อย่าเห็นนะขอร้องกูจะจบการละกูจะจบด่านละโอ้ย ใครอยู่ข้างล่าง ไป แม่ขึ้นมาไหมนะ ไม่ขึ้นมาไม่ขึ้นมา เฮ้ย ลงไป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  โอเค ไอ้เช่นนั่นไอ้เช่นนั่น ย่องเบาๆย่องเบาย่องเบา ไปแล้วนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย เจอกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยย่องเบาย่องเบาโอ้ยเย็ดเคแม่งโอ้โหเชดเด้หันหลังไปแล้ว หันไปแล้วหันไป อย่าหันอย่าเห็น ไม่ได้เลยนะจริงๆนะ ไปแล้วไปแล้ว ผ่านแล้วเย้เย้ <laughs> โอ เคครับ
Roger that. You're good to go. I'll see you on board.
ว้าว มันทำเวลาช้าอยู่นะเนี่ย ย่า โอเคเป็นหนึ่ง แตก
Resource transfer complete.
โอเคเท่านี้แหละ โอเคครับขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ